ครั้งแรกของน้องพลอยใสนะคะ มาดูหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะโอ้โหลุ้นนะคะ ยิ้มหน่อยสิยิ้มสู้เออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่มดกัด เอาได้แล้วเหรอ โหเมื่อกี้ได้แล้วนะคะหนึ่งข้างป๊าดโคตรเก่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โหหน้านิ่งมากค่ะ อือหือสุดยอดเลยนะคะ โหไปแล้วนะคะหนึ่งข้าง กำลังเจอข้างที่สองนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูนะคะ ข้างที่สองหน้ายังนิ่ง โอ้โห นิ่งมากเลยนะคะ ป๊าดโคตรเก่งทุกคนเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ที่จริงก็กังวลมาได้แล้วสามวันนะคะทุกคน <laughs>
ใช้แอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็ใช้ถ้ามีน้ำเกลือใช้การสัมผัสใส่น้ำเกลือ
โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
แค่แค่ซับแห้งเนี่ย
หันหันหน้ามาโอ้โห นี่นะคะทุกคน เรียบร้อย
แล้วก็ตั้งมาใส่น้ำเกลือ ก็ระวังอย่าให้มันหน้าร้อนก่อนมันจะหายดี
ถูกใจใช่ไหม ขอบคุณค่ะพี่เขา
ค่ะ